พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับตั้งแต่เช้าที่เราเดินทางมายัางอาคารรัฐสภาและก่อนหน้านี้ในานามของรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยที่ได้ไปร่วมกันประกาศจุดยืนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรลภูมิตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งที่สาม พวกเราพูดเป็นเสียงเดียวกันมาโดยตลอดว่าวินาทีนี้นาทีนี้ประเทศไทยไม่ต้องการพักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมทั้งประกาศภารกิจหข้อที่เราต้องเดินต่อภากรกิจแรกคือเราไม่ต้องการให้พักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่ ไม่เอาชัยกเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีภารกิจที่สองเราให้ยกเลิก MOU ปี43-44โดยทันทีภารกิจที่สามหากจะต้องแก้ไขรัฐธรรมน,นูญ เราคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองภารกิจที่สี่ยกเลิกร่างแก้ไขพระราชบัญญัติทรัพย์สินที่ขยายสิทธิการเช่าที่99ปีภารกิจที่ห้าให้ยกเลิกโดยเด็ดขาดพระราชบัญญัติเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่มีคาสิโนและพนันออนไลน์ ภารกิจที่6ให้ยกเลิกร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินนี่คือภารกิจเบื้องต้นที่เราประกาศไปหข้อในการชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันนี้เราก็มาติดตามเนื่องด้วยภารกิจที่เราประกาศไว้ในข้อแรกที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้มีการเสนอชื่อ บุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีสองคนหนึ่งจากพรรคเพื่อไทยที่เราไม่เอาสองคืออนุทินชาญวิรุลซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใครจะเสนอก็ได้เพราะเราไม่ได้มาเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งผลการโหวตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสร็จสิ้นไปหม,ดหมดัด ผลปรากฏว่านายอนุทินชาญวิรุลได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32พี่น้องครับผมขอชี้แจงพี่น้องอย่างนี้เราวางเงื่อนไขไว้6ข้อวันนี้ภารกิจข้อแรกที่เราไม่เห็นด้วยให้พักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่เอาชัยเกษมนิติสิริวันนี้ภารกิจแรกของเราถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่อย่าพึ่งดีใจอย่างที่เราบอกไปภารกิจของเรามีหข้อเราไม่ได้มาเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ว่าใครไ,ได้เป็นนายกที่ไม่ใช่ใชัยเกษมแล้วเราต้องกลับบ้านภารกิจเราต้องเดินต่อเรายื่นหกข้อวันนี้สำเร็จแค่หนึ่งข้อยังเหลือห้าข้อพี่น้องครับเป็นหข้อที่รัฐบาลต่อไปต้องแสดงความรับผิดชอบให้พวกเราเห็น เขาทำ MOA กันบันทึกข้อตกลงร่วมรัฐบาลกันได้รัฐบาลภายภาคหน้าที่มีนายอุ้ทินชาญวิลกุลว่าที่นายกคนที่32จัดจะตั้งรัฐบาลก็ต้องทำ MOA กับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันคุณพร้อมไหมที่จะทำ MOA กับพี่น้องประชาชนยกเลิก MOU 4344 พร้อไมไหมที่จะไม่พูดถึงเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเล็กที่มีคาสิโนและพนันออนไลน์กันอีกต่อไปดังนั้นพี่น้องครับภารกิจเราเสร็จสิ้นไปเพียงหนึ่งภารกิจขออนุญาตนะัดหมายพี่น้องในภายภาคหน้าภารกิจเรายังเหลืออีก5ข้อนีนขั้นตำ่ำเดี๋ยวเรากลับไปจะได้ประชุมกับคณะใหญ่รวมพลังแผ่นดินเพื่อบันทึกร่าง MOA มายื่นให้กับรัฐบาล ดังนั้นอีกห้าข้อที่เราต้องเดินต่ออีกห้าข้อที่เราต้องสารต่อวันใดที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีชุดแรกที่มีนายอนุทินชาญวิรุฬกุลเป็นนายกรัฐมนตรีวันแรกที่มีการประชุมคลรมอนัดแรกให้พี่น้องพร้อมกันที่ทำเนียบรัฐบาลทันทีก็เราต้องเดินต่อในภารกิจห้าข้อที่ยังค้างคาอยู่ พักภูมิใจไทยทำา MOA กับพักประชาชนได้ทำไมพักภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่มีนายอนุทินชาญวิรุฒว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยก็ต้องเปิดรับทำา m o มอตกลงกับพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกันนัดหมายเบื้องต้นประชุมคลอมอนัดแรกที่มีนายอนุทินชาญวิรุลเป็นนายก เราจะบุกทำเนียบรัฐบาลไปทำข้อตกลงร่วมกับรัฐบาลที่นําโดยนายอนุทินชาญวิรุลยังเป็นภารกิจที่พวกเราต้องเดินต่อเพื่อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้สนับสนุนไครไม่ได้สนับสนุนคนใดคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเราต้องกลับบ้านแต่สิ่งที่เราทาคือภารกิจของประเทศชาติตกลงการแก้ไขรัฐนูญทำได้ ก็ต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชนกันบ้างเช่นเดียวกัน MOU ที่คุยกันนักหนาพักภูมิใจไทยเนี่ยเสนอยัตติให้ยกเลิก o u u 4 4 4จําจำได้ไหมวันนี้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคุณอนุทินชาญวิรุลหัวหน้าพักภูมิใจไทยวันนั้นให้คุณชัยชนกยื่นยัตติให้ยกเลิก MOU 4344 มาวันนี้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีภูมิใจไทยเป็นแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลเราก็ต้องไปถามรัฐบาลที่นําโดยพรกภูมิใจไทยว่ายังลืมคํำยติที่เคยเสนอให้ยกเลิกได้ไหมไหรือพอเป็นรัฐบาลทําเป็นหลงเป็นลืมเดี๋ยวประชาชนจะไปข้อกะโหลกให้<ๆ>เขาเคยเสนอยกเลิก MOU 4344 ผมก็อยาไปทวงสัญญาเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วจะกล้าทําเหมือนที่ตอนเองเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ดังนั้นพี่น้องครับภารกิจของเราต้องเดินต่อไปต่อให้มันเสร็จลุล่วงให้มันมีความชัดเจนแต่วันนี้ถือว่าประสบความสําเร็จไม่ถือว่าเป็นชัยชนะชัยชนะของพี่น้องประชาชนต้องเดินต่อวันนี้ถือว่าตรงตามข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งเราสามารถ ไม่ให้พักเพื่อไทยไม่ให้ใช้เกษมนิติสิริมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อดังนั้นอย่างที่นัดหมายพี่น้องครับวันไหนที่มีการประชุมคอรอมอนนัดแรกของรัฐบาลอนุทินชาญวิรุฒิ์เราก็พร้อมกันที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงถาม MOA ร่วมกันพี่น้องครับแล้วนัดหมายเพิ่มเติมวันที่9กันยา สารดีกาแผนคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะได้อ่านคำวินิจฉัยคำพิพากษากรณีชั้น14ซึ่งหนึ่งในจำเลยที่ต้องมาฟังคำพิพากษานั้นตอนนี้ก็ไปดูใบไม,ไ,มไม่มาดูผลของคดีเลยหนีไปดูใบไม่ยอมมาดูผลของคดีไม่รู้จะกลับมาดูผลหรือเปล่าแต่ขอนับไม้พี่น้อง วันที่9ก้ากันยาเราก็มาเตรียมพร้อมฟังคำพิพากษาร่วมกันที่สะพานชะัยมมาลูเช่พี่น้องครับตัวแทนของพวกเรามีผมกับนันนะัเสเซอร์จะเป็นตัวแทนได้ยื่นขอสารเข้าไปฟังคำพิพากษาในบัลลังก์ด้วยดังนั้นวันนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่มากันตั้งแต่เช้ามาตอนเช้ามาตากแดดแต่ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง เรายัางต้องเดินต่อไปจนกว่าภารกิจที่เราประกาศไว้จะสำเร็จลุล่วงขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระคุณครับ